ที่ถูกต้องต้องเป็นกันแดดที่กันได้จริงทำให้ผิวเราดู bright แต่ไม่ drop ผิวดูสว่างขึ้น แต่ทาไปแล้วหน้าไม่เทา ประสิทธิภาพกันแดดของไบโอยูตัวล่าสุดเหมาะกับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะสูตรเดิมว่าดีอยู่แล้วรีวิวหนักมากลูกค้าติดใจ ตอนที่สินค้าเรากำลังพัฒนาและอัปเกรดสูตรใหม่โอ้โหทักหลังไมค์มารัวๆนะคะ ว่าแบบกันแดดเมื่อไหร่จะมาสูตรเดิมว่าสุดแล้ว ตัวนี้บอกเลยว่าเพิ่มประสิทธิภาพคูณ 2 ในเรื่องของเบาสบายผิวมากยิ่งขึ้น เพิ่มสารสำคัญที่ได้รับรางวัล 2 เท่า และเพิ่มตัวที่ทำให้ผิวเราดู bright แต่ไม่ drop ผิวดูสว่างขึ้น แต่ทาไปแล้วหน้าไม่เทา และสิ่งสำคัญคือกันแดดที่ถูกต้องต้องเป็นกันแดดที่กันได้จริง ประสิทธิภาพกันแดดของไบโอยูตัวล่าสุดบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะใครก็ตามที่ต้องการป้องกันความคล้ำป้องกันผิวเหี่ยวผิวแก่ ป้องกันริ้วรอย หรือต้องการป้องกันการเกิดฝ้ากระต่างๆ